สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม ตามกันต่อครับ กลับเข้ามาประจำตำแหน่งแล้วนะครับ SANY SY 2154ป๋าเจาะ ปฏิบัติการกู้ SANY SY 204ของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ใจกลางอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ระยะห่าง 30-40 เมตรครับ จากป๋าเจาะกับคันที่จม ก่อนหน้านี้ครับเสี่ยทัศน์ เอาโกเบ SK 200เนี่ยเข้ามา ทำการ เปิดดินรอบๆออกนะครับ
เอาเล็กมาพี่ เล็กโยไอ้เล็กดีไอ้เล็กแข็งๆอ่ะ ไปเบิ้งคันนั้นเบิ้ง
โอ้โล่งเลยครับ โล่งเลย นี่เสี่ยทัศน์เปิดจนแบบ เห็นตัวเห็นตนหมดแล้วครับ
อ๋อคันมันเทปมันซอยมันไปกดคนน่ะซอยได้อยู่
นี่น่าจะสวิงตัวได้แล้วเนาะ
ไหนได้อยู่นะ
แม่นบ่
ว่า คิดว่า
คิดว่าซื่อๆติ
บอกคันมันที่มาแล้วมัน คันนึงดึงขึ้นมันบ่จมมันบ่จมมันก็บ้าแล้ว ใช่มันหอยครับ
มีไหมบ่ก่อนทั้งหน้านี่ ทั้งหน้ามีไหมบ่
บ่
เอียงเลย เอามาแกล้งดักสิ
เตรียมตัวจะขึ้นแล้วนี่เห็นช่องทางขึ้นแล้ว
มาพี่มาใกล้ๆมาพี่เอาวางไว้นั่นละวางไว้นั่นละเอาเล็กวางไว้นี่มานี่ใกล้ๆเร็ว มาใกล้ๆ เนาะเบารถโกเบ
เสี่ยทัศน์นั้นเอาโกเบนะครับเข้ามาด้านข้างเนี่ย บุกมาช่องใหม่เลย
ตีมันยืนรถ
ช่องด้านหน้านั้น
ยืนบนพื้นมันเป็นยังหรอก
ป๋าเล็กป๋าเจาะเข้ามาก็จะจมนะครับต้องถอยโล่ออกไป
โอ้มันเอ๊ะ แต่กูว่าโตแต่กูว่าโต
โกเบเนี่ยบุกมาฝั่งใหม่โดยใช้
โต
พวกต้นธูปพวกวัชพืชเนี่ยครับ
แล้ว แง่ไง
ใช้วิชาตัวเบาเหาะเหินเดินอากาศเข้ามา
เอาแล้ว เก่งฟัง
นี่ก็เป็นภารกิจการเปิดต้นธูปเคลียร์ต้นธูปนะครับให้แดดส่องหน้าดิน
เนี่ยตีเป็นเหตุทางเลย
แต่ว่าพลาดท่าติดลมครับเสี่ยทัศน์
เออกูหมดแต่ว่ากูเมื่อยอยู่ เมื่อยหู นี่ก็ตีไปบนเด้อนี่ตีอ้อมไป
ดีตัวมันบ่เอาอันเล็กอันนี้เห็นเจ้า
ถ้าพูดถึงเรื่องสองขุนพลนี้ไม่รู้ว่าใครนำโด่งกว่ากันนะระหว่างเสี่ยทัศน์กับป๋าเจาะ
เฮ้ยบอกโหเศร้าโหแล้วเฮ้ยเผาแล้ว อาดเลย
บุได้เก็บแต้มหลายก็มูนี่ฮะ คอยว่าไอ้ทัดได้เนาะน้ำโดงแล้วเนาะ เสียทัดนี่มาที่หลังนี่โอ้โหแซงขึ้นหน้าเลยครับ
เดือดน่าดู แซง
แซงป๋าเจาะได้ยังไง
ก็ให้เดือดอยู่แล้วเด็กๆเดือดไป ผู้เฒ่าอยู่ข้างๆ
<laughs>
สบาย อันนี้น้อยเดือดแน่ตัวเฮ้ย ใครจะผู้เฒ่าเดือดผู้เฒ่าจนหัวงอกงอดำหมดแล้วงอกเต็มหัวแล้ว
ไม่ต่ำกว่า20หลุมแล้วครับเฉพาะเสียทัดเนี่ย
แต่ดินมันก็แปลกดีเนาะขนาดเฮาเจาะน้ำตัวเนาะ มันบ่ไปว่ะ
ข้างล่างนี่สมองล้วนๆครับโชคดีว่าน้ำไม่ซึมออก
อมน้ำไว้
ถูกล้อมรอบไปด้วยป่าทูบ ใจกลางอ่างเลยนะครับ
เดือนหนึ่ง
เนื้อที่158ไร่เนี่ยมันอยู่
<laughs>
จุดศูนย์กลางเลยครับเสียทัด
ตีปลาแล้วมึงเขาบังเด้อแห่งเอาแห่งเอาเลย
ไปไว้เอารถไถขีดตำลงแล้วก็เลี้ยว
ตามนู่นถ้ารถไถตามลงปุ๊บมันจุดนี่ ไปกว่านั้นอีก
เนาะ
เออ
บุก
เหยียบซื่อๆแม่ให้มัน
เออนั่นละ
เสียทัด บุกมาขนาดนี้นี่เจออะไรบ้างไหม
เจองู
บักเหลือมเหรอ
หลายกัน
โอ้ยี่ดีนะ โอ้ถ้าผมจะตามมาถ่ายนี่ต้องเดินตามทางรถ จะบุกป่าทูบไม่ได้แล้วงั้น
ยุ่งให้ทายหรอ
เดี๋ยวไอ้เหลือมเอาไปกิน
จับคอ
เดี๋ยวรออุปกรณ์ในการเกี่ยวสลิงครับ เข้าประจำตำแหน่งแล้วครับเสียทัด เปิดประตูได้แล้วทีนี้ รอบก่อนนั้นปีนเข้าหน้าต่างครับ มุดเข้าไป ฝั่งของป๋าเจาะครับขยับตัวแล้วครับเตรียมตัวเกี่ยวสลิงนะครับจะใช้ไม้เป็น ฐานยืนดีๆอีกรอบหนึ่ง ขยับตัวแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้มิดมิดมิด โอ้โห ป๋าเจาะตูดหย่อนเลยครับ อ้าววางไม้ดีๆป๋าเจาะ เตรียมตัวเอาใหม่ครับ เตรียมตัวเอาใหม่
เดี๋ยวมันยังไม่ได้ไหนห้องใหม่เลย
ดูสถานการณ์แล้ว น่าจะสวิงตัวไปเกี่ยวนู่นแล้วครับเพราะว่าจังหวะค้ำยันนี่ มุดเลยครับไม่มีจุดแข็งให้ค้ำยันเลย ยังคงต้องลุ้นกันต่อครับ รอบนี้ ฝั่งของป๋าจอนั้นเตรียมดึงแล้วครับ อยู่ในท่าเตรียมแล้ว เตรียมตัวครับ เตรียมตัวครับ เดี๋ยวเราดู แล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เอาดึง โอ้ โอ้ยังมุดอยู่ยังมุดอยู่ โอ้ เกี่ยวไหมครับ เอาดึงดึงโอ้ป๋าเจาะลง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  โอ้ลงแล้วป๋าเจาะ โอ้โอ้ โอ้ป๋าเจาะลงครับฝั่งโน้นครับ อ้าวตั้งลำดีๆ
ตามจริงว่ะ ก็ดูเรียนใจของอ่ะ
ไม่ขึ้นครับ จังหวะเกี่ยวแล้วนี่ เหมือนกับ ดึงดินนี่มา ดันด้านหน้าตัวเองเอาไว้ ยังไม่ขึ้นนะครับ โอ้เดือดมากเดือดมาก สุดโหดเลยงานนี้ นี่ครับ ลงไปแบบ เสมอเสมอเลยครับตอนนี้ ใบแท็กทั้งสองข้าง เสมอกันเลย เสียทัศน์ไปกระโดดขึ้นโกเบครับ จะหาทาง โกเบนะครับมาเข้าด้านหน้าเพื่อที่จะปักปุ้งกีให้กับคันนี้ครับ ดึง ปักปุ้งกีเป็นฐานให้ ฝั่งของป๋าเจาะนี่ โอ้โหหน้าทิ่มเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ หวัดเสียวจริงๆครับ
เองจำ
สุดยอดเลย หนุ่มเบียร์กับหนุ่มเติ้ลนี่ก็สุดยอดเหมือนกัน ไม่มีอะไรทำครับ มาลาก สายเล่น แม่นบ่
อ่ะ
<laughs>
ไว้เดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยว
อ๋อสีโซ่พลังดิ <laughs>
คุณต้องการยืนหน่อย เล็งหมดมันตาย อ๋อมันต้าน มันหนึ่งอัดไทยของ
ใช้ต้นทูบนะครับ เป็นตัวยืน วางแล้วก็จะเดินอ้อมมา นี่แต่ว่า จุดนี้ครับ ป่าเล็กเข้ามา ก็ยังทิ้งร่องรอยความโหดร้ายเอาไว้อยู่นะครับอันตรายมาก จอดแล้วครับป๋าเจาะ วางแผนกันใหม่ครับ วางแผนกันใหม่ ลมก็แรงเหลือเกิน ลมพังหมดแล้วครับดูสิครับ โอ้ดูสิครับลมไปหมดแล้ว
ไม่แน่หรอก
ฮะ
ไม่แน่หรอก
ซื้อไม้แน่ <laughs> ดูสิครับลมพังเลยครับงานนี้
มีใหม่ขึ้นเนาะ
ป๋าจอเบิกตังค์ซื้อร่มหน่อย <laughs> ว่าหันเสียงอย่างมันดังปัง
ฮะ
เสียงอย่างมันดังปังฮะ มันรูดป่ะ
เออ ฮะ
แต่ว่ามันตัด
เออไม่ได้เอาไม้ใส่เนาะ
แม่นมันนี่ไม่กว่านี่มันขาดมันอัดเขาตัวสองไง
นี่จะดึงกันขึ้นเลยนะครับแต่ไม่มีไม้นะตรงนี้จุดนี้ไม่ได้เอาไม้ใส่เลยนะครับ
แต่ได้ไม่คอน
ไม้หมดอำเภอแล้วครับ
เอารถไถไปลากอยู่หันไป
ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรแล้วครับ ดึงไกลด้วยนะ
ดันไปมีไม้ตานอยู่
ดึงไกลด้วยสลิงสองเส้นต่อกันนะประมาณ50 เมตรแล้วครับ ระยะห่างเนี่ย
นั่นอยู่กองอยู่หันน่ะมึงแล่นไปหา
เอาผมพักไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวให้โกเบเข้ามา
ที่ทางไป
ถึงบริเวณด้านหน้าเดี๋ยวกลับมา ตามกันต่อแล้วกันนะครับพักไว้ก่อนครับ
ทางนี่แหละไปมาไปโคยางมาที่กองเลย
ภารกิจนี้ อีกยาวไกล ติดตามต่อช่วงหน้า สวัสดีครับ